เมื่อเช้า หลวงพ่อก็ รับนิมนต์ออกไปแต่เช้ามืดไปฉันที่อุดร แสดงงาน ทำบุญ ตายของเขาของโยมที่เคยมา ทำบุญทำทานกับวัดของพวกเราเนี่ยแหละ ไปสายกรรมฐานเนี่ย ครูบาอาจารย์ ทำบุญเกือบทุกวัด เมื่อไม่นานมานี้ก็ประสบอุบัติเหตุ เช้าเนี่ยนิมนต์ไปทำบุญพระเก้ารูป พ่อเลยออกไป แต่ตามไม่จริงก็เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงวัด เพราะวันนี้เป็นวันพระ ญาติโยม คงเข้ามา สมาทานศีลรักษาศีล แล้วก็วันนี้ก็ทราบข่าวว่า หลวงปู่ดวง เนี่ยถ้ำภูคันจ้อง นาด้วงเนี่ย มรณภาพเมื่อวานนี้มั้ง จะไปชุมเพลิงวันที่ 6วันเสาร์ตรงกับวันที่6อายุแก่แล้วแต่ มีครอบครัวแล้วมาบวชแต่ผู้เฒ่านั้นเป็นผู้ตั้งใจดีนะ เป็นผู้ตั้งใจเรื่องการภาวนาหาได้ยากอยู่ด้วยแบบผู้เฒ่าเนี่ย เคยไปอยู่กับหลวงปู่เพียร แต่ผู้เฒ่าตั้งใจดีนะตั้งใจปฏิบัติน่านับถือทีเดียวเลยหลวงปู่ดวง แต่มรณภาพ ไปชุมเพลิงวันเสาร์ ที่จะถึงเนี่ย เดี๋ยวก็เผาองค์นั้นเดี๋ยวก็เผาองค์นี้ พระก็ตาย ให้เห็น โยมก็ตายให้เห็นนะ เราก็ถือว่าเป็นของธรรมดา ตามเป็นจริงคนที่ตายไม่ใช่ธรรมดานะทุกข์มากๆไม่มีอะไรที่จะทุกข์ยิ่งกว่าใจจะขาด จะลาจากโลก นี้ไปแต่ในใจก็ทุกข์ขนาดไหนก็ไม่อยากจะไปไม่อยากจะหนีจากโลกติด แต่มันอยู่ไม่ได้ จะต้อง จำใจลาจาก เพราะโลกนั้นมันเป็นโลก พัดพราก จากกัน ทั้งทางเป็นและทางตาย ฝ่ายพระก็เหมือนกัน ท่านก็ได้ลาเหมือนกันจากเหมือนกัน ไม่มีใครที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย โลกอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าหากว่า ไม่มีการตายเสียเลย เกิดมาเท่าไหร่ยังเหลือเท่านั้น โลกนี้ก็คงจะ เหมือนกับอึ่งอ่างที่เขาจับมาใส่ในข้องในตะกร้านะ มันจะเต็มไปด้วยคน ก็คงจะอึดอัดเต็มทนเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ตายว่างั้น ในศาสนาของพระศรีอานพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาตรัส ที่ศาสนาที่หมดยุคของ พระโคตมะคือพระพุทธเจ้าของเราแล้ว อายุคนลดลงไปเรื่อยๆอายุ10 ปีเป็นอายุไข อายุสั้นก็คงเท่าอายุหมาเนี่ยมั้ง อายุหมาก็11-12 ปีตายเด้ อายุคน เดี๋ยวนี้ก็ลดลงไปเรื่อยๆผลในสุดก็ เกิดศึกสงคราม คนอายุสั้นใจร้อน ราคะโทสะโมหะ เข้มข้นว่างั้นเถอะ จากนั้นก็เกิดศึกสงครามฆ่ากัน เห็นกันเหมือนกับ สัตว์สาราสิงเห็นกัน ฆ่าฟันลันแทงกันไม่เลือกหน้า ผลที่สุดคนล้มหายตายมาก จากนั้นต่อมาเมื่อคนน้อยแล้ว คนเห็นกันเกิดความรักเมตตากัน ชีวิตของคนก็เลยยืดยาวต่อไปอีกทีนี้ ตามที่ท่านกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก100 ปีมนุษย์เพิ่มขึ้นปีหนึ่ง100 ปีมนุษย์เริ่มปีหนึ่ง จนถึงอสงไขย อสงไขยแปลว่านับคลนาหาประมาณไม่ได้ จะนับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ก็นับจบว่างั้นเถอะ ถ้าเป็นตัวเลขก็เครื่องคิดเลขมันสุดว่างั้นเถอะไม่รู้จะนับยังไงอีก แต่นี่คนก็เกิดมาในอายุยืนเกินไปเบื่อชีวิตของตัวเอง มีแต่หิวกับอะไรสองอย่างนะ ท่านว่าคนในยุคนั้น เรื่องการอยู่การกินเนี่ย อุดมสมบูรณ์ มีอะไรที่คนต้องการเนี่ยมันทุกข์ของมนุษย์ในยุคนั้นนะ อย่างนั้นก็เกิดความประมาทว่าชีวิตตัวเองยาวเกินไปไม่ตายสักทีนะมนุษย์ของเราเป็นอย่างนั้นเลย ผลในสุดพอ มนุษย์เรียกร้องหาความตาย100 ปีมนุษย์ ชีวิตของคนลดลงปีหนึ่งบัดมันขึ้นไปสุดแล้วมันลดลงเลย โลกนี้มันอนิจจัง ลดลงลดลงลดลง จนถึงอายุ 80,000 ปี เมื่ออายุ 80,000 ปีพระศรีอริยเมตไตรลงมาตัดนั่นนะ เมื่ออายุมนุษย์ 80,000 ปี มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสั่งสอนโลก อายุ 5,000 ปีเป็นหนุ่มเป็นสาว ดูแล้ว น่าสงสารพ่อแม่ยุคสมัยนั้นน่ะ กว่าจะเลี้ยงเด็ก ได้ก็คงหลายร้อยปีนะถึงจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ขนาดพวกเราเลี้ยงปี 2-3 ปีก็ยัง พอแรงเลี้ยงเด็ก อันนั้นถ้าเลี้ยงเป็นร้อยๆปีนะจึงจะเป็น อายุ 5,000 ปีเป็นหนุ่มเป็นสาวก็คงจะเป็นร้อยปีแล้วงั้น พอคนอายุยืน นี่แหละอันนี้ก็คือวัฏจักรวัฏวน เป็นยุคเป็นสมัย มันเป็นไปได้ ถ้าเราว่าเป็นไปไม่ได้ เราก็ดูชีวิตของสัตว์สิ แต่สัตว์แท้ๆยังอายุยืนไม่เหมือนกัน เต่าเนาะอายุยืนช้างอายุยืน คนก็มีอายุไข ทุกวันเนี่ยก็ 70-80 ปี70 ปี กว่าๆ75 ปีเป็นอายุไข วัวควายเนี่ยก็20 ปี หมดอายุแล้วหมดสภาพแล้ว หมูหมาเป็ดไก่ อายุสั้นเข้ามา 4-5-6 ปีก็หมดอายุหมาเนี่ยอย่างมากก็ 11-12 ปีเป็นอย่างมาก ก็เป็นอายุไขของมัน อายุ 7-8 ปีเนี่ยเขี้ยวหล่นแล้วหมา มันเป็นอย่างนั้น ชีวิตการเป็นอยู่ของ สัตวโลกทั้งหลายมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าถึงยังไงถึงจะ ยืนหรืออายุสั้นสรุปแล้วก็คือตายด้วยกันหมดทุกคนนั่นแหละ ไม่มีใครที่จะ หลีกลี่หนีพ้นไปได้ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านมองดูแล้วสัตวโลกทั้งหลายนี่ ไม่มีอะไรที่จะสีวิไล ที่จะนำความสุขมาให้ ท่านก็ถามตั้งคำถามขึ้นมาว่า ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นั่นคืออะไร เนี่ยพวกเราถามนะสิ ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นั่นคืออะไร ของคนในโลกนี่คืออะไร ถ้าว่าได้เงิน มีความสุขก็ไม่ใช่พอมีเงินมาคนฆ่าตัวเองตายก็เยอะแยะ มีว่ามีครอบมีครัวมีสามีภรรยาเป็นที่พอใจก็ไม่ใช่ สรุปแล้วก็คือความสุขของมนุษย์ ที่พูดแบบรวบรัดได้ก็คือว่าความพอใจความสุขมนุษย์ ที่แท้จริงนั้นคือความพอใจความพอใจนั่นก็ชั่วขณะเนี่ย ไม่ใช่ว่าตลอดไปอีก พอใจวันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะไม่พอใจทุกข์อีกแล้ว ทุกข์ใจอีกแล้ว เพราะนั้น ชีวิตของมนุษย์เนี่ยหาความสุขไม่ได้สรุปแล้ว สรุปแบบรวบรัด สุขก็สุขแบบ นิดๆหน่อยๆนั่นน่ะ พอใจชั่วครั้งชั่วคราวจากนั้นก็ความทุกข์เข้ามาทดแทนอีก เพราะนั้นท่านจึงให้ค้นหา ความทุกข์ ให้ค้นหาความสุข มันเกิดมาจากไหน มันเกิดมาจากใจความสุขมันเกิดเป็น เพ่งหรือว่ามันออกมาจากจุดนั้นล่ะ มีจุดมีต่อมนั่นน่ะ คือผู้รู้นั่น ตัวภพตัวชาตินั่นมันเกิดมาจากนั่น ความทุกข์ความ ทั้งหลายมันตามมาจากจุดนั้น เพราะนั้นท่านจึงให้ กำหนด ถ้าว่าเป็นเถาวัลย์ก็แค่ว่า ลากจากปลาย มันมาเข้ามาหาโคนของมันเข้ามาหาเง่าของมัน ให้กระตุกจากปลายนั้นตามเข้ามาตามเข้ามา อันนี้ก็เหมือนกันธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนนะว่า เราศึกษา ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านก็ให้พิจารณาตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาไปเห็นรูป เกิดความรักเกิดความชังเกิดความดีใจเกิดความพอใจเกิดความ ไม่ดีใจไม่เสียใจ เหมือนกับเราเห็นบางสิ่งบางอย่างผ่านไปเราก็ไม่ดีใจเราก็ไม่เสียใจเหมือนกับเห็นต้นเสาเห็นต้นไม้ ไม่ดีใจไม่เสียใจ บางทีไปเห็นเกิดความรักบางทีเห็น ไม่พอใจบางทีเห็นพอใจ อันนี้คือตาเห็นรูปเห็นคู่เห็นคนเห็นสัตว์สาราสิ่งก็เหมือนกัน หูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส ร่างกายได้สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็ง มีความพอใจไม่พอใจ อันนี้ก็คือ กิเลสหรือว่าทางออก ของใจ มันไปทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกาย อันนั้นเป็นทางเดินและเป็นทางหากินของ ทางออกของใจ ทีนี้เมื่อ เราใช้ธรรมะเข้ามาดูเมื่อตาเห็นรูปเป็นยังไง หูได้ยินเสียงเป็นยังไงทีนี้พอค้นเข้ามามาหาใจมาหาหลักใจถึง ตัดมันออกให้เข้าว่ารู้เท่าทัน ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย มันไม่มีทางออกรู้มันทางมาแล้วมันจะออกไปเรารู้แล้ว ว่านี่ก็คือ ใจมันจะออกไปอารมณ์มันจะออกไปทางนั้น เราปิดทั้งหมด ปิดทั้งหมดก็มีแต่มันจะอยู่ในใจนะบัด นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในใจบัด เราจะใช้ธรรมะประเภทไหนเข้าไป ปรับปรุงแก้ไข เราจะใช้ธรรมะประเภทไหนที่จะไปเข้าไปถล่มจุดนั้นให้ได้ แต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่าน หยิบยื่นให้ก็คือธรรมะอนัตตานั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นสัพเพสังขารา อนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนของเรา อันนี้ก็คือหลัก ใหญ่ในการ กำหนดพิจารณา รูปธรรมนามธรรมนะ อันนี้สำหรับ พวกญาติโยมหรือว่าพวกพระที่มาใหม่ หรือว่าผู้ที่ตั้งต้นใหม่ถ้าพูดอย่างนี้ก็งงเหมือน ไก่ตาแตกนั่นแหละ เพราะเรายังไม่เคย ได้ภาวนาไม่เคยได้ฝึก แต่ถ้าว่าผู้ใดเคยฝึก ทางจิตตภาวนามาก่อนแล้วฟังพูดอย่างนี้ก็จะเข้าใจทันที อะไรเป็นอะไร แต่ถ้าว่าผู้ไม่เคยศึกษามาก่อนพอพูดอย่างนี้คือมาตีไม่ออกว่างั้นแต่ถึงยังไงก็ฟังเอาไว้ ต้องอาศัยฟัง หลายครั้งต่อหลายหน เดี๋ยวมันจะเข้าใจไปเรื่อยๆอะไรเป็นอะไร แต่ถ้าหากว่า พวกเราไม่ได้ยินได้ฟังเลยก็ ไม่ได้ ศึกษา ก็คงจะไม่เข้าใจนะเรื่องนี้ เพราะธรรมะปฏิบัติเนี่ยมันพูดถึงเรื่องวิถีทางเดินของใจเท่านั้นนะ ใจมันเดินออกไปทางไหน ใจก็คือนามธรรมคือผู้รู้ ออกไปทาง อาศัยกาย เป็นเครื่องมือในการ เดินในการออก สรุปแล้วก็คือเป็นประตูหน้าต่าง ของใจร่างกายเนี่ยคือบ้านหลังหนึ่งนั่น แล้วมีประตูอยู่ 4-5 ช่อง ใจก็อยู่ทางนั่นก็ออกสองทางตาสองทางหูกระโดดออกทาง จมูก วิ่งอยู่ทั้งวันทั้งคืน มีขนาดหลับแล้วมันก็ยังเอื้อระเหยลอยลมของมันอีก ฝันไปอีก ถ้าพอตื่นขึ้นมาในกันนั้นละ มันก็วิ่งออกอยู่ สองหน้าต่างอยู่ทั้งวันเลย ถ้าเรามีสติถ้าเรามีสมาธิ กำหนดดูแล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนเลย ใจของเราในยุ่งกว่า ลุกลิกยิ่งกว่าลิงไปเสียอีก ถ้าเรามองถ้าเราเห็นนะ ให้พวกเรา ดูนั่นในตัวนี้แหละตัวที่จะก่อภพก่อชาติเกิดมาภพน้อยภพใหญ่ ต่างๆมีใจนี่แหละ ไม่ใช่อื่นไกลละ วัฏวน มันวนไปวนมาอย่างนี้ เวียนว่ายตายเกิด สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน เกิดขึ้นมาแล้วก็เสียอกเสียใจบางเกิดมาชาติหนึ่งบางทีก็ผิดหวังบางบางทีก็สมหวังบาง บางทีก็สมหวังบางผิดหวังบางอยู่ในภพ ชาติหนึ่งหนึ่ง สรุปแล้วก็คือ ไม่มีใครสมหวังสักคนออกในโลกนี้เกิดมาแล้ว นี่มีทางเดียวที่จะให้สมหวังก็คือพยายามชำระใจ ให้หมดจดจากกิเลสราคะโทสะโมหะ จุดนั้นล่ะเป็นจุดที่จะสมหวังถ้าชำระได้หมดจดแล้วก็นั่นล่ะ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนี่ เป็นมหาเศรษฐี เต็มที่เลยป่ะเนี่ยแต่นอกจากนั้นแล้ว อย่าไปหวังเลยว่า จะมีความสุข มีความสุขกับความทุกข์คอยหน้าอยู่แล้ว จะเป็นสวรรค์ชั้นพรหมที่ไหนก็เถอะ เมื่อเกิดขึ้นมาก็มีความสุขสวรรค์ แต่พอจากลงมากันนั่นนะทุกข์ละ ไม่อยากจะลงมานะ มนุษย์ก็เหมือนกันอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นนะ ก่อนที่ว่าจะไข้ได้ป่วยจะล้มหายตายจาก มีความทุกข์มากๆน้ำตานองหน้า แต่คนที่ ไม่ตายคนที่เป็นญาติพี่น้องก็ ไม่อยากจะให้ ล้มหายตายจากไอ้คนที่ตายก็ ไปก็ น้ำตานองหน้าเหมือนกันไม่อยากจะจากลูกจากหลานจากสามีภรรยาไป แต่ทำยังไงได้ มนุษย์มันเป็นอย่างนั้นแหละ โลกอันนี้มันเป็นอย่างนั้น โลกอันนี้มันโลกไม่สมหวังโลกผิดหวังอยู่ตลอด จะให้มันได้สมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนามันยาก แล้วก็ผิดหวังอยู่เรื่อยๆนะ นั้นพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่าน มองดูแล้วพลิกดูแล้ว ถูกทุกกระเบียดนิ้วแล้วในโลกนี้หาความ อยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้ ท่านจึงยอมแพ้ ยกมือ ลาก่อนลาก่อนว่างั้นเถอะ จากนั้นท่านก็ ไม่มาเกิดในโลกวัฏสงสารนี้อีกต่อไป ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้พิจารณาดูอย่างที่หลวงพ่อพูดให้ฟังจริงอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้หลวงพ่อเอา นำทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์มา พูดขยายให้พวกเราได้ รู้ให้ได้สำเนียกเป็นแนวความคิด จะได้ปรับปรุงแก้ไขใจของเราอย่าให้มันติดในโลกนี้จนเกินไป บางคนมองโลกเหมือนกับสวรรค์วิมานเลย เพราะความหลง แต่ที่แท้มันไม่เป็นอย่างนั้น มันเจือด้วยยาพิษตั้งเยอะแยะไป มันเจือด้วย อาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ในนั้น เหมือนกับเบ็ด ว่ามันมีเหยื่อแต่ตามที่จริงมัน ตัวพิษร้ายอยู่นั่นคือเบ็ดนะมันเกาะเกี่ยวเข้าไปแล้ว มันไม่คุ้มค่ากับเหยื่อตัวนั้นเลยกินเหยื่อ ติดหน่อยเดียวเองมีความสุขหน่อยเดียวเองเหยื่อ แต่ว่าความทุกข์ที่มัน เดี่ยวเข้าไปเกาะในท้องเกาะในไส้เกาะในปาก มันไม่คุ้มกันเลยว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เหมือนกันเรามาเกิดในโลกวัฏสงสารนี่ เราก็คิดว่ามันสุข แต่ที่แท้ความทุกข์เนี่ย มันมหาศาลเลย มหาศาลจริงๆเราพิจารณาดูสิ ความพอใจไหมความไม่พอใจความ พัดผากร่างกายสังขารทุกพลภาพเจ็บไข้ได้ป่วย ลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยา ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายดินฟ้าอากาศ มันล้วนแล้วแต่หา มีแต่เรื่องทุกข์ทางนั้นน่ะ ถ้าเรามองนะ มองให้เป็นทุกข์นะ นี่การปฏิบัติการพิจารณาต้องมองเห็นทุกข์ทุกขัง อันนี้จังของไม่เที่ยงทุกขังสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นทุกข์อย่างนั้น เมื่อเป็นทุกข์ มันก็เป็นของที่ไม่เที่ยง ในเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ในเมื่อมันเป็นทุกข์จะเป็นตัวตนของเราได้ยังไง เราก็ไม่ยอมรับ เราจะไปรับว่าเป็นของเราได้ไงใครจะยอมรับกองไฟเข้ามาหาตัวเอง มันร้อนไม่เอา จากนั้นท่านให้ปล่อยวาง ถ้าปล่อยวาง ด้วยมหาสติด้วยมหาปัญญา แล้วนั่นแหละ บรมสุขจะเกิดขึ้น ปล่อยวางแบบ โง่โง่เซ่อเซ่อ ไม่ได้เลยยิ่งทุกข์เข้ามาอีก คืออย่างที่เขา เห็นทุกข์แล้วฆ่าตัวเองตายอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ มันไม่เห็นด้วยปัญญาอันนี้ เห็นด้วยความไม่รอบคอบ อันนี้ไม่ใช่อริยมรรคของพระพุทธเจ้า อริยมรรค มรรคของพระพุทธเจ้าคือหนทางที่พ้นทุกข์ เห็นด้วยสติเห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยความภาคเพียร มองทะลุปุโป่งไปหมดแล้วก็ปล่อยวางที่ใจไม่ใช่ปล่อยวางที่อื่นนะ ปล่อยวางที่ใจปรับปรุงที่ใจปล่อยวางที่ใจ แก้ที่ใจหลุดพ้นที่ใจ เพราะว่าใจเนี่ยเป็น นักท่องเที่ยว วัฏวนก็ใช่นักท่องเที่ยวก็ใช่ เที่ยวภพน้อยภพใหญ่ไม่รู้ว่ากี่ ภพกี่ชาติไม่รู้ว่ากี่ อย่างที่เราเกิดมาในวัฏสงสารนั้น เพราะนั้นถ้าทำมันจบได้เร็วๆนะยิ่งดีนะ ให้มันจบๆไปเลยอย่ามาเวียนว่ายตายเกิดอีก วิธีการก็คืออย่างที่ หลวงพ่อสอนมาพอแล้วนั่นนะทำฟังเทศฟังธรรมครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านสอนนะ วิธีการที่จะทำให้สั้นกันเนี่ย มีทานมีศีลมีภาวนาเนี่ยภาวนาเนี่ยสำคัญ ทำไมจะมีทานมีศีลด้วยว่าทำทาน ถ้าว่าคนไม่มี ทานไม่มีศีลเนี่ยจิตใจมันหยาบกระด้างมันแข็งกระด้างมันไม่อ่อนน้อม มันไม่มีเมตตา เพราะนั้นจึงสอนให้มีทาน มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย การอยู่ร่วมกัน ให้มีเมตตาศีลคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อย จากนั้นมีทานมีศีลกับภาวนาจิตใจก็เข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตใจสงบแล้วพิจารณาทางด้านปัญญาก็รู้แจ้งเห็นจริงได้ง่าย มันเป็นขั้นตอนในการเดินทาง ปุบปับเราจะไปขึ้นยอดเลยมันก็ไม่ได้ เราทำไมไปหาเดิน เกาะทำไมโคนของมันทำไมไม่กระโดดขึ้นยอดเลย แต่ตามไม่จริงขึ้นยอดได้มันก็ดีแต่มันขึ้นไม่ได้มันต้องเกาะ ขึ้นไปตามโคนซะก่อน ไล่ไปเรื่อยๆผลที่สุดก็มันก็เกี่ยวเนื่องกัน เหมือนกับต้นไม้นั่นแหละเราจะเอาแก่นมันปลูกเอาแก่นมันทีเดียวมันก็ไม่ได้ มันต้องเอาเม็ดมันปลูกพอปลูกขึ้นมาก็เป็นต้นพอต้นขึ้นมา มันก็ต้องมีทั้งเปลือกมีทั้งกระพี้ไม่ค่อยมีแก่น อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ต้อง มีทานมีศีลมีภาวนาแต่ ต้องการจริงๆก็คือภาวนาจะทำให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสจุดนั้นเป็นจุดใหญ่ ในหลักของพุทธศาสนาพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านเน้นจุดนั้น จะทำยังไงจึงจะถอดถอนอุปทานการยึดมั่นถือมั่นออกจากจิตจากใจได้นะ ตอนนี้ไปก็ ฟังเทป ขององค์หลวงตาต่อนะเอานั่งสมาธิ